จังหวัดหนองคาย ติดตามผลการดำเนินงานการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย ประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดหนองคาย ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2565 วันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ที่ห้องประชุมพระไสยศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2565 และมีคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดเข้าร่วมประชุม นางสาววิภาดา รัตนโรจนา เลขานุการคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ได้รายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2565 ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ไปสู่การปฏิบัติระดับจังหวัด ซึ่งได้มีการรายงานผลการดำเนินงานที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารสำคัญ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 11 เรื่อง และประเด็นจากคณะกรรมการบริหารศูนย์ข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วย ในการนี้คณะอนุกรรมการได้เสนอให้มีการสื่อสารประเด็นต่างๆ ตามสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจ ปากท้องความเป็นอยู่ของประชาชน การลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ การท่องเที่ยว การค้าชายแดน การกำจัดขยะมูลฝอย กองทุนฟื้นฟูเกษตรกร การไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน และยุติธรรมพบประชาชน รวมถึงโครงการกิจกรรมต่างๆ สำหรับการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ พุทธศักราช 2553 และเพื่อเป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพการนำนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ไปสู่การปฏิบัติในระดับภูมิภาค ระดับจังหวัด และระดับท้องถิ่น ให้สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ในการสร้างการรับรู้เข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน